อันนี้ตรงนั้นนี้เป็นหญ้าอะไรพี่
ยามาเลเซียครับ
หญ้ามาเลเซียหญ้านวลจันทร์ป่ะเขาเรียกเขาเรียกหญ้าอะไรอ่ะพี่
ไม่ใช่นวลจันทร์
เขาเรียกหญ้าอะไร
ยา
หญ้าใบใหญ่
ยามาเลเซีย
หญ้ามาเลเซีย
ครับ
เป็นหญ้าใบใหญ่
ครับยา
อืมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านขายหญ้าครับนะขายต้นหญ้าเอาไปปูพื้นปรับปรุงตกแต่งสวนครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นหญ้าขนยาวนะ สายพันธุ์มาจากมาเลเซียครับท่านผู้ชม นะฮะเดี๋ยวพี่ช่วยยกให้ดูนิดนึงว่าแผงหนึ่งมันเป็นยังไง อ่านี่แผงหนึ่งใช่ไหมฮะ
แผ่นหนึ่ง
แผ่นหนึ่งนี่แผ่นหนึ่งถ้ามุดว่าเอ่อสองแผ่น
หนึ่งตารางเมตร
หนึ่งตารางเมตรราคาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทอืม อืมตัวนี้เป็นหญ้ามาเลเซีย มาเลเซียเอ่อแหล่งที่มามาจากไหนอ่ะ
ไร่ย่าเราเองอยู่
เออจากที่ไหนฮะ
คลองสิบสอง
คลองสิบสองของพี่เอง
ค่ะ
ก็หมายความว่ามาเปิดตลาดตรงนี้
ค่ะ
เอ
ไร่ย่าสมหมายค่ะ
อ ชื่ออะไรนะครับ
ไร่ย่าสมหมาย
ไร่ย่าสมหมายเป็นของทางพี่เองเลย
ค่ะ
นะฮะเอ่อคุณพี่เอ่อคุณพี่เป็นเจ้าของดำเนินการแล้วตัวนี้อะพี่
ค่ะ อันนี้ญี่ปุ่นค่ะ
อันนี้เป็นหญ้าญี่ปุ่น
ค่ะ
อันนี้ก็ปลูกแหล่งเดียวกัน
แหล่งเดียวกันค่ะ
อยู่ที่คลอง
สิบสอง
สิบสองปทุมธานี
ธานี
ปทุมธานีเอ่อไร่ไอไอไร่ของพี่เนี่ยจะปลูกปลูกปลูกจำหน่ายแล้วก็แบ่งตอนนี้มีสาขาทั้งหมดสี่กี่สาขาเนี่ย
สองสาขาค่ะ
อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่นครเอ่ออยู่ที่ชลชลบุรี
อ๋อชลบุรี
ค่ะ
อยู่ชลบุรีจุดหนึ่งแล้วก็อยู่ทางนครราชสีมาจุดหนึ่ง
โคราชแล้วก็อยู่
นะฮะ รู้สึกว่าผมถามพี่นิดเลยพี่ไม่ต้องเขินนะแหล่งตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่ นะพี่ขายอันดับหนึ่งของโคราชที่ผมผ่านผ่านมา
ที่ขายมายี่สิบกว่าปี
ขายมากี่ปีนะครับ
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี
ตั้งแต่อยู่ฝั่งทางโน้น
อยู่แต่ฝั่งทางนู้น
ฝั่งทางโน้นอยู่ในเมืองแล้วก็มาอยู่นี่แล้ว
อ๋อเคยอยู่ในเมืองเคยขายในเมืองมาก่อน
โคราช
นะตรงนี้คือหญ้าญี่ปุ่นน้องรบกวนเคลียร์ให้หน่อยครับเอ่อช่วยช่วยเคลียร์ให้หน่อยนะฮะอันนี้ก็เหมือนกัน ครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับคือลักษณะมันจะเป็น แผ่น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 แบบนี้นะฮะนะ
กันค่ะตาราง คือแบ่งกัน
เหมือนกันก็คือสอง
สองแผ่นหนึ่ง
สองแผ่นหนึ่งตารางเมตรครับโอเคตัวนี้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนู่นน่ะ
อันนี้ยี่สิบห้า
ทำไมถึงแพงกว่าครับทานโทษครับ
ที่การทำนานกว่า
อ๋ออันนี้ผู้อาการการการเพาะปลูกมันจะนานกว่า
ใช้เวลานาน
ใช้เวลานานกว่านะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่น อันนี้เป็นสายพันธุ์ของมาเลเซีย
ตัวน้อยก็มีข้างหน้า
ตัวน้อยคืออะไรครับ
นวลนวลน้อย
หญ้านวลน้อยมันเป็นยังไงครับ รบกวนนิดนึงคุณพี่
ใบหญ้ามันก็จะ ยาว
ครับ
ใบมันยาวกว่า
อ๋อหญ้านวลน้อยใบมันจะยาวกว่าหญ้าญี่ปุ่น
ค่ะใบมันยาว
ถ้าคนไม่ดูดูไม่เป็นก็จะคิดว่าเป็นหญ้าญี่ปุ่นนี่แหละ
ค่ะค่ะถ้าถ้าคนไม่รู้เขาจะคิดว่าเป็นญี่ปุ่น
ใช่ไหม อย่างนี้ราคาเป็นไง
แต่เราไม่ยี่สิบเท่ากันค่ะ
ยี่สิบเท่ากันแต่คนละสายพันธุ์กัน
ค่ะ
อันนี้เป็นนวลน้อย อันนู้นเป็นหญ้าญี่ปุ่น
ปุ่นตัวนี้
นะครับนี่นะครับไล่หญ้าสมหมายนะครับท่านผู้ชมนี่คือป้ายนะครับ ไล่หญ้าสมหมายนะฮะแลนด์แอนด์เคสนะฮะของสิบสอง
แลนสเคป
แลนสเคปครับอ่าไล่หญ้าสมหมายแลนสเคปของสิบสองครับ หญ้านวลน้อยญี่ปุ่นนะฮะ
แล้วก็ มีจำหน่ายชันทลัม
เอ่อเป็นในพวกอะไรนะครับ
พาร์ทลัม
ฮาร์ดฟาลัมเป็นอะไรอะพี่
เป็นหญ้าคล้ายๆตัวนี้ค่ะแต่จะนิ่มกว่า
อืม จะนิ่มกว่าเอ่อคุณพี่ชื่ออะไรครับ
เจหนุ่ยค่ะ
เจ๊หนุ่ยเจ๊หนุ่ยเนี่ยมาขายตรงนี้ในโคราช
ค่ะ
ยี่สิบปีแล้ว ครับ
บี
ถือว่าลูกค้าตอนนี้ นะฮะเห็นเห็นผมผมผมได้ข่าวมานะพี่แต่บางทีไม่พอขาย <coughs> เช้านี้ก็หมดแล้วถูกไหมฮะ เอ่อเดี๋ยววันนี้ผมว่าหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย
ก็ไม่แน่เป็นบางวันเนาะ
ไม่แน่เป็นบางวันแต่ของนี่เข้าทุกวัน
มีทุกวันค่ะ
เข้าวันละกี่คันรถอ่ะ
ก็แล้วแต่รอบเช้าสองบ่ายสองอะไร
อ๋อ
บางวัน
บางวัน
บางวันก็เช้าไม่มีก็มาเป็นช่วงบ่าย
ท่านผู้ชมครับนี่ครับคือหญ้าเอ่อมาจากคลองสิบสองครับแหล่งปลูกมาจากคลองสิบสองเป็นไร่ของพี่เองนะแหล่งปลูกเป็นของพี่เองมาเปิดสาขาอยู่ที่สาขาที่หนึ่งคือนครราชสีมาสาขาที่สองอยู่ที่ชลบุรีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ่อพี่ยังจำหน่ายดินอีกเหรอพี่ตรงเนี้ย
ปลูกลบบุรี
เอ่อดินปลูกมาจากลพบุรี ราคาเป็นไงพี่ ถุงสิบบาท <coughs> เหมาะสมกับการปลูกอะไรพี่
ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้
ปลูกหญ้าตกต้นไม้ทั่วไปครับเป็นดินนะฮะดินที่สำหรับการเกษตรในการจัดทำสวนถูกไหมครับเออ เออแล้วตรงนี้อะพี่ นี่ต้นอะไรครับพี่
ช้อนเงินช้อนทอง
ช้อนเงินช้อนทองไม่ได้ใส่กระถางเหรอแหล่งที่มามาจากทางไหนครับพี่
อันนี้ก็ที่นู่นนะคะเขาสิบสองเหมือนกัน
ของสิบสองปลูกเองตรงนี้
ต่อยอดที่นู่นค่ะ
ต่อยอดที่นู่นอะไรที่นู่นหมด
แล้วเอาส่งมาขายที่นี่
เออสนนราคาเป็นไงครับพี่
ไซส์นี้ก็ประมาณพันหนึ่ง
ไซส์หนึ่ง
พันหนึ่งค่ะ
ต้นละพันนะขึ้นอยู่กับฟอร์ม
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับฟอร์มของเขาถ้าถ้าสูงขึ้นหน่อยก็ประมาณ
สามพัน
สามพันอืม
ประกอบ
เอ่อตรงนี้คือสวนของพี่เนี่ยฮะข้างหลังเป็นต้นไทร
ไซส์เกาหลีค่ะ
ไทรเกาหลีไทรเกาหลีนี่ขนาดไซส์นี่เขาเรียกไซส์ประมาณเมตรกว่า
เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบประมาณต้นเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบท่านผู้ชมครับเอ่อที่ผ่านมาทางนี้นะครับเอ่อตรงนี้อยู่ที่โคกกวดใช่ไหมพี่
ค่ะข้าวขวด
อยู่โคกกวดนะฮะตรงทางเข้าที่จะวิ่งเข้าไปสู่เอ่อท้องฟ้าจำลอง
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
วิทยาลัยเทคโนนะฮะท้องฟ้าจำลองไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับเอ่ออยู่อยู่ปากทางเลยพี่นะปากทางเอ่อเขาเรียกสวนต้นไม้โคกกวด
ค่ะตลาดเศรษฐีกระ
ตลาดอะไรนะฮะ
เศรษฐีกระเด็น
ตลาดเศรษฐีการ์เด้นชื่อเพราะจังครับ ตลาดเศรษฐีการ์เด้นนะฮะมีต้นไม้หลากหลายต้นช้อนทองครับนี่ครับท่านผู้ชม
ช้อนเงินช้อนทอง
ช้อนเงินช้อนทองครับต้นช้อนเงินช้อนทอง นะที่ท่านเห็นอยู่นี่นะฮะสนนราคา มีหลายราคาเข้ามาเลือกหาเข้ามาดูกันได้เลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ต้นไทรเกาหลีมีไซส์ประมาณเมตรห้าสิบต้นเท่าไหร่ครับท่านโทษครับ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบโอเคครับ
ถ้าเมตรแปดสิบก็
สถานที่จอดรถง่ายจอดปุ๊บนี่สั่งของเอาขึ้นรถได้เลยนะฮะ นี่ครับคือสถานที่ของพี่แกนะฮะร้านไร่หญ้าสมหมายครับ ครับนี่นะครับผมให้ดูบริเวณรอบร้านนะมีหญ้าหลายชนิดให้ท่านเลือกนะมีดินนะครับมีดินขายด้วยครับท่านผู้ชมนะครับ ครับพี่ผมรบกวนพี่นิดนึงเบอร์ติดต่อพี่ที่จะเกิดลูกค้าเขาอยากสนใจเขาดูแล้วจะติดต่อพี่ได้ยังไงครับ เบอร์เบอร์โทรของพี่เอาเลยพี่พูดเลยครับ
เอาเลยเนาะศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ ศูนย์แปดหนึ่งครับ
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
หกสองสามศูนย์
หกสองสามศูนย์ติดต่อได้ตลอดนะฮะรับจัดสวนหรือเปล่า
รับค่ะ
รับจัดสวนด้วยนะฮะโอเคเข้ามาดูเอ่อเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับกับพี่
เจ๊หนุ่ยค่ะ
เจหนุ่ยโอเคครับ
แล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งค่ะ
อะไรฮะ
มีอีกเบอร์ค่ะ
มีอีกเบอร์เอาเลยพี่
สมหมายค่ะ
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสองแปด
เก้าสองแปดครับ
สี่สองแปดเจ็ด
สี่สองแปดเจ็ดนะฮะโอเคครับนี่ครับคือไร่หญ้าสมหมายแลนด์สเคปนะฮะคลองสิบสองนะฮะจำหน่ายหญ้านวลน้อย ญี่ปุ่น พันอะไรฮะพันธลัมพันธลัม พันธลัมนะฮะเบอร์มิวด้าและหญ้ามาเลเซียรับจัดสวนและคอยดูแลให้ด้วยครับนะครับตลาดดอกไม้ประดับโคกกวดครับนะแยกแยกมทสตรงนี้เข้าไปมทสได้
ค่ะเข้าไป
เออโอเคครับนี่คือหน้าร้านของพี่แกพอถ้ามาจากในตัวเมืองนครราชสีมาพอมาถึงตรงโคกกวดมันจะมีแหล่งขายต้นไม้อยู่แหล่งหนึ่งนะเลี้ยวเข้าไปเลยทางแยกเข้าเข้ามทส เลี้ยวปุ๊บจอดปั๊บจะเห็นสถานที่ร้านพี่แกเลยโอเคครับพี่เขาต้องขอบพระคุณมากครับพี่ครับครับสวัสดีครับ ก็เนี่ยผมถ่ายทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็ไปตัดต่อแล้วก็ ครับนี่ครับคือดินสิบถุงร้อยบาทครับเอ่อรถจอดง่ายหน้าร้านแกมีที่จอดจอดปุ๊บเนี่ยจ่ายตังค์ปุ๊บเอาของขึ้นรถได้สบายเลยพี่ ครับแค่ร้อยบาทเองครับ นี่ของพี่ด้วยเหรอ
โอ้ใช่ค่ะ
โอ้พี่ที่เยอะเนอะของพี่เช่าล็อกกี่ล็อกเนี่ย
แปดล็อกค่ะ
แปดล็อกเลยอืม
ห้าหลัก ห้าสี่หลัก
เออ ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งของเอ่อต้นช้อนเงินช้อนทองครับท่านผู้ชม นะ ฝั่งนี้ต้นอะไรพี่
ทับทิมสยามค่ะ
ตัวนี้ฮะ
อันนี้สาริกาล้อมเพชร
อันนี้ทับทิมสยามนี่ครับต้นทับทิมสยามครับ ครับเป็นต้นไม้มงคล เออนี่เนี่ยชื่อพี่
สาริกาล้อมเพชร
สาลิกาล้อมเพชรโอ้โหพี่พี่รวยเหลือเกินนะครับ <laughs> โอเคครับตรงนี้เป็นไซ
ไทยเกาหลี
ไซเกาหลีตัวนี้ไซไซไซเมตรครึ่ง
ค่ะเม็ดครึ่ง
อืมต้นร้อยสี่สิบ
ค่ะ
นี่ครับผมพาเดินทัวร์ข้างในครับท่านผู้ชมครับร้านแก
อันนี้ไทรเกาหลีพุ่ม
ไซเกาหลีพุ่มอ๋อเข้าใจแล้วครับ
ไทรเกาหลีพุ่ม
จะจะเป็นทรงกลมๆเป็นพุ่มแต่ก็คือตระกูลเดียวกันคือการบังคับเอ่อต้นให้เขาขึ้นมาเป็นพุ่ม
ค่ะ
กับการบังคับต้นให้เขาขึ้นมาเป็นต้นแหลมๆแบบต้นเอ่อเป็นเป็นทรงฉัตร
สูงสูง
ทรงสูงทรงฉัตรเนี่ยใช่ไหม
ค่ะอันนี้ก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเลยเหรอพี่
ค่ะพุ่มเลี้ยงระยะเวลาประมาณ
อืมครับครับอืม โอ้โหแปดล็อก ครับอันนี้ต้นอะไรพี่
นีออนค่ะ
นีออนอ๋อนีออนครับ พี่รบกวนหันหน้ามานิดหนึ่งอ่าโอเคผมจะถามความรู้สึกของพี่เอ่อผมเลยพี่ตอนนี้ผมจะปิดคลิปละเอ่อพี่มีอะไรที่จะคุยกับท่านผู้ชมไหมครับเอาเลยเชิญเชิญเลยครับเชิญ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 ถ้าแวะมาทางเนี้ยเออ
ก็ แวะมาที่ตลาดเศรษฐีการ์เด้นค่ะร้านระยะสมหมายค่ะมีขายทุกวันค่ะ
ครับ ครับ มีขายทุกวันมีต้นไม้ให้เลือกชมนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ มีต้นไม้ให้เลือก
สินค้าเด่นของเราคือหญ้า
ก็หญ้าค่ะ
หญ้าครับโอเคมีทุกวันนะครับรับสั่ง
หญ้าเรา ค่ะ ค่ะมีทุกวันค่ะรับสั่งค่ะจำนวนเยอะ
รับสั่งไหมพี่ มีตามออเดอร์ไม่ต้องห่วงไม่กลัวหมดครับ
มีจำนวนเยอะค่ะ
โอเคครับพี่ขอบพระคุณมากเลยที่ให้ความร่วมมือกับรายการของเราพี่ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อตอนนี้กำลัง
ต้นเยอะก็เอาอะไรใส่ คนแก่ก็ เอา ใส่ พอใช่ไหม
ไอ้ที่เป็นหญ้าอะไรพี่หญ้า
มาเลยค่ะ
มาเลมาเลเนาะ
พอดีตกค้างก็เลยแถมให้วัดไป
โอ้แถมเลย
อันนี้แถมไม่ได้คิดตังค์เลย
โอเคครับเอ่อพอดีมาเจอเจ้าของสวนท่านใจบุญก็เลยอนุโมทนาทำบุญกุศลนะครับแจกหญ้าให้กับทางวัดไปวัดอะไรครับพี่
ศิลาร่วมสามัคคี
วัดศิลาร่วมสามัคคีครับโอเคครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าได้โอกาสจะเจอกันครับ
โรงเรียนโคกเพชรก็ให้ไปเยอะ
ครับ พี่ก็ถือโอกาสทำบุญซะเลย
ค่ะไม่ได้ซื้อยาเลยโรงเรียนโคกเพชรตรง ตรงไอ้
อืม
อนามัยที่ห้า
อ่า ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยพี่โอ้โหบุญเยอะแยะ
ไม่ได้ขาย
อันนี้อันอันนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันมันสูญเสียมัน